ก็อดทนครับ หลอนก็อดทนเพราะอยากเห็นนายกผู้หญิง
สองสามชั่วโมงที่เรานั่งกันอยู่ตรงนี้
ในประเทศไทยครับ
อยากให้นายกสู้ๆค่ะ เพื่อสตรีคนไทยของเรานะคะ
นายกรัฐมนตรีนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรวันนี้มาในชุดประจำจังหวัดกับเสื้อไหมลายแก้วมุกดา ก็ยิ่งสวยสะดุดในสายตาพี่น้องชาวมุกดาหารที่มารอกันตั้งแต่เมื่อวาน แม้นายกจะติดภารกิจคณะรัฐมนตรีแต่วันนี้ก็ยังไม่ไปไหน ยิ่งเมื่อขึ้นปราศัยกลางแดดร้อนเปรี้ยง ชาวบ้านนับพันที่มารอฟังเสียงต่างปรบมือดังลั่น เพราะนโยบายทั้งหมดก็เพื่อพัฒนาพื้นที่สร้างงานสร้างรายได้
เส้นทางคมนาคมขนส่งเป็นจุดที่จะเป็นสถานที่ต่างๆสินค้าต่างๆผู้คนจะผ่านที่นี่มากมายโดยเฉพาะด่านที่นี่นะคะก็แน่นอนเราจะทำอย่างไรให้โอกาสนี้กลับมาตกอยู่ในมือของพี่น้องประชาชนค่ะวันนี้เราก็จะพูดคุยกันว่าเราจะส่งเสริมการลงทุนอะไรที่จะทำให้สร้างรายได้ให้กับพี่น้องประชาชนอย่างยั่งยืนก็จึงเป็นที่มาของการมาประชุมในครั้งนี้นะคะก็
แต่พอลงจากเวทีก็มีทั้งคนเข้าไปร่วมยินดี เบียดเสียดกันบ้างทั้งมอบของขวัญและขอถ่ายรูป กระแสความนิยมมาเป็นเสียงเดียวกันว่าเกินร้อย แม้แต่กลุ่มสตรีเหล่ากาชาดจังหวัด ก็ยังแอบอวดรูปถ่ายกับทีมข่าวเพราะดีใจ ครั้งหนึ่งในชีวิตได้ถ่ายรูปกับนายกหญิง
ดีใจมากค่ะดีใจมากคิดว่าจะได้ไม่ได้เข้าใกล้ท่านขนาดนี้ <laughs> ค่ะสวยมากเลยค่ะสวยมากเลย
โชว์รูปถ่ายหน่อยได้ไหมคะอยู่ไหน สวยมากเลย จบลงอย่างสวยงามกับภารกิจทัวร์นกขมิ้นของนายกรัฐมนตรี ที่เดินทางเข้ามาร่วมประชุมแนวทางการพัฒนากลุ่มจังหวัดยโสธรมุกดาหาร ให้สอดคล้องกับยุทธศาสตร์ประเทศ โดยมีแผนกำหนดให้เป็นเขตเศรษฐกิจพิเศษ ที่มีทั้งรถไฟรางคู่ รถไฟความเร็วสูง กำหนดเป็นเกษตรโซนนิ่ง รองรับอุตสาหกรรมแปรรูป พร้อมแผนบริหารจัดการน้ำ การค้าและการท่องเที่ยว เพื่อสร้างงานสร้างรายได้ให้กับคนในพื้นที่ เจวลีวิจารณ์จิต NBT News Focus